โอ้มันนิ่งเลยนะ
มันจะผิด
ค่ะ
บ่อทั่วๆไปเนาะ ถ้าบ่อทั่วๆไปมันก็อาจจะ
ใช่
มีพวกปลาพวกกบเขียด
อ๋อ
อันนี้นิ่ง
อ๋อมันนิ่งเลย
ใส
จะใสนิ่งมองเห็น
อุ้ยพอเห็นน้ำจริงๆ
ใช่ใส
ครับ
ไม่มีปลาเลยนะ
เลย
ปลาก็มีนะแต่มันก็ไม่กล้าผุดกล้าอะไรมันไม่กล้า
เออ
ดีดน้ำอะไร
เรามีอยู่แต่ไม่กล้าดีดน้ำ
มัน
มันอยู่แบบนิ่งๆค่ะ
ใช่
ที่เขาสวยมากเลยนะคะที่ตรงนี้สวยมากค่ะเป็นที่ของวังพญานาคนะคะ เนี่ย ที่100 กว่าไร่ค่ะ อาจารย์แม่มาชมมาชมมาชม
ดูได้ดูได้
ค่ะ นี่สวนยางนะคะดูได้เลยนะคะ นี่ไงค่ะ
ยังไม่ตัด
อาจารย์แม่ลง YouTube นะ
อ่า
อาจารย์แม่เล่นพวกนี้
ครับ
นี่ไงค่ะเห็นไหม ค่ะ
เดิมนี่เจ้าของบ้านเขาอยู่ตรงนี้
ค่ะนี่อาจารย์แม่นะคะ ค่ะ เนี่ยที่สวยมากเลย
เดิมนี่รู้สึกว่าเจ้าของบ้านเขาจะปลูกบ้านอยู่นี้
เหรอ
เจ้าของที่
มีบ้านใช่ไหมเออ
เจ้าของที่มีบ้านอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้พอเขาขายที่เขาก็ พากัน
อ๋อ
ขายที่แล้ว
มุมนี้ก็ดี
ใช่เดี๋ยวที่ว่ามีปลูกบ้านนี่มีพ่อมีแม่มีลูกชายด้วยไหมไม่มีนะ
ตรงนี้มันจะเป็น พวกผมมาไม่ทันนะ
มาไม่ทันช่วงนั้นใช่ไหมคนแก่แล้วล่ะมีอายุแล้ว
เพราะ ของพวกผมเนี่ยคือผมมาซื้อสวนไม้มันอยู่งี้หมดแล้ว
มาทีหลัง อ๋อ สุนัขเขาล้างออกไปแล้วเนาะ
แต่ที่พอรู้นะว่าอยู่
เขาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้
เขาปลูกบ้านตรงเขาเก่งนะมาอยู่ตรงนี้ได้เนาะ
ถ้าอยู่น่าจะอยู่
เก่งนะเนี่ย
อยู่รอเจ้าของ
รอเจ้าของมา เขาอยู่รอเจ้าของมาค่ะอยู่รอเจ้าของเดิมมา
อืม
เนี่ยเจ้าของเดิมนะคะที่100 กว่าไร่นะคะ
อ่า <laughs>
ที่ร้อยเท่าไหร่นะ10
110 ไร่
110 ไร่
นะอยู่อุบลนะคะอยู่อุบลค่ะเนี่ย
อ่า
ค่ะพอดีอุ้ยเป็นพญานาคดูดิจังเกตเสียนหรือเปล่าดูพืชตรงนั้นทำให้ดูดิมันโค้งหน่อยเห็นไหมสีเขียวเป็นมองนู่นนี่เห็นไหมอันนั้นนี่
อืม เออใช่ เห็น
นั่นเขาชูขึ้นเออเห็นยังนั่นเห็นยังเห็นยัง
เห็นเนี่ยเออเห็นนะครับอืม เออ
เขาทำให้ขึ้นแล้วเห็นไหมนั่นชูขึ้นเลยเจ็ดเสียนด้วย
อืม
สีเขียวนี่ตรงมองมุมนี้เฟิร์นเฟิร์น
ครับ นั่น
นั่นไง
คือถ้าพูดถึงนิมิตตัวเนี้ยนะ
นั่นน่ะ
เรื่อง วันนั้นแฟนเขาไปที่
เนี่ย
ไอ้ทุ่งนาจอนนี่นะ ก็เลยไปคุยกันเรื่องปั้น พอไปคุยเรื่องปั้นเนี่ย ผมก็บอกว่าเออถ้าจะให้ทำยังไงไปบอกกันแล้วกัน ทีนี้ แฟนแล้วก็เอารูปที่เขาส่งมาให้นะว่าชอบแบบไหนพอเห็นปุ๊บผมรู้เลย มันก็มีตัวสีชมพูตัวที่ผมชอบอะนะ แต่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเปิดมาปุ๊บรู้เลยตัวเจ็ด ท่านให้ปั้นเจ็ดเสียน
เจ็ดเสียนอันนั้นเจ็ดเสียนที่อาจารย์แม่บอกเห็นยัง
เออ เออ ปั๊บมันจะโดนปุ๊บก็จะ
เจ็ดเสียนนั่น
อย่างอื่นจะไม่แม่นี้เลย
เห็นแล้วเนาะเห็นเฟิร์นตรงนั้นแล้วนะ
ครับเห็นอยู่
นี่
อ่ะตรงนู้นเห็นบางต้นไม้นะ
เห็นอยู่นั่นน่ะ
อืม
ไอ้ดูตรงนั้นนะที่มันอยู่ฝั่งใช่ไหมมันมานี่ขึ้นชูเจ็ดเสียน
ครับ นั่นน่ะ
นั่นน่ะนั่น เห็นนะเห็นนะ
เห็นอยู่
ใช่
เจ้าของที่เห็นนะ
ครับรู้
เออรู้นะเจ็ดเสียน
เออ
พญานาคเจ็ดเสียน
ภาพที่
เป็นตั้งงี้เลย
ตั้งเลยนั่นแหละ อย่าถางนะห้ามถางเลย เอ้ย
คือตอนนี้กำลัง
นั่นแหละ
ปรับภูมิทัศน์ ปรับภูมิทัศน์ก็
ค่ะ อย่าทำ
ก็คือจะทำให้เตียนให้สะอาดแล้วก็
จ้ะ อาจารย์แม่ไม่ได้ถ่ายกล้องหลังนะเนี่ย
สามารถที่จะเดินท่องเที่ยวดูได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยเดินให้ลูกน้องทำไปเรื่อยครับ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นทาง
ครับทำเป็นทาง ว่าอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
จ้ะ
ใช้เวลา
ก็เหมือนกับว่าเป็นภูเขาเนี่ยถ้าเกิดทางไหนที่ว่าเป็นท่องเที่ยวเขาก็จะเปิดทางให้
มาเปิดทาง
ถ้าตรงไหนยังเขาก็จะ
อืม
ไม่คุยทางให้
ครับไม่คุยทาง
ค่ะ
ที่
โอเค
ตรงนี้มันก็อย่างว่านะอย่างตรงนี้มันก็เป็นคล้ายๆกับหุบเนินนะเนาะ
ครับ
เป็นร่องหุบ
ใช่
สองร่อง
เพราะตรงนี้มันเป็นเนินสูงขึ้นมา
ครับเป็นเนินสูงขึ้นไปตรงนี้
มันลง
สวยมากเลยที่สวยอ่ะ
ครับ
ถ้าจะทำอย่างนี้อ่ะทำถ่ายอย่างนี้ให้ดูนะ
<laughs>
ที่มันเป็นเนินสูงมันก็หลังเต่า
ที่หลังเต่า
หลังเต่าที่บอกคุณวงกันมันเป็นเนินสูงหลังเต่านะแล้วมันเป็นคลองน้ำนะ
มัน
แล้วมันจะลงมาอย่างนี้
เนี่ยแล้วจะมีคนเขาทำสวนข้างใน
อ่าคล้ายๆกับหุบเขาอะนะ
ลงมา
มันคล้ายๆกับหุบเขาอะนะมัน
เนี่ย
สวยอยู่
ตรงนี้มันเลยบังตรงนี้ที่มีสระน้ำนะคะข้างหน้า
อืม ที่สระน้ำ
มันบัง ที่สวยมาก
อ่ะเดินขึ้นมา
ค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกนะคะทำคลิปอีกคลิปใหม่